างเอกที่อกหักจากแฟนหนุ่ม เพราะแฟนหนุ่มของนางเอกนั้นแอบมีผู้หญิงคนอื่นทางครอบครัวแฟนหนุ่มของนางเอกนั้น จะให้เขาแต่งงานกับผู้หญิงที่มีฐานะร่ำรวย ไม่ใช่หญิงฐานะยากจนเหมือนกับนางเอก นางเอกที่เสียใจมากจึงนัดเพื่อนสาวนั้นให้มาเที่ยวกับตนเพื่อที่จะยอมใจ และได้ดื่มเหล้าจนเมามาย ทางด้านเพื่อนสาวของนางเอกนั้นก็จะหาเรื่องสนุกให้นางเอกทำ โดยการที่บอกกับนางเอกว่า ในเมื่อผู้ชายทำได้ ผู้หญิงอย่างเราก็ทำได้เช่นกัน และได้หาชายหนุ่มมาให้นางเอกนั้นได้ริมรสความเป็นผู้ใหญ่ สุดท้ายแล้วนางเอกก็ได้มีความสัมพันธ์กับหนุ่มผู้หนึ่ง โดยที่ไม่รู้ว่าหนุ่มผู้นั้นเป็นใคร คิดเพียงแต่ว่าหนุ่มผู้นั้นเป็นกาดที่เพื่อนหามาให้ ตื่นเช้ามานางเอกที่จำทุกอย่างได้ ก็พยายามที่จะย่องออกไปจากห้อง แต่ก็ไม่สำเร็จจ้า เพราะเขาคนนั้นดักรอนางเอกอยู่แล้ว และก็เอาชุดให้นางเอกนั้นเปลี่ยน และนางเอกนั้นก็ตัดความสัมพันธ์ เพียงคืนเดียวก็เพียงพอแล้ว แต่ฝ่ายชายนั้นเหมือนจะไม่ยอม แต่ก็ต้องยอมให้นางเอกนั้นออกไปก่อนจ้า และชายคนนี้ก็คือพระเอกของเรานั่นเอง และที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือ พระเอกนั้นรู้จักนางเอกมาตั้งแต่เด็กแล้วจ้า และก็หมายมั่นปั้นมือไว้ว่า พอนางเอกโตตนจะแต่งงานกับนางเอก ถึงได้ติดตามนางเอกตลอดเวลา จนนางเอกนั้นโตเป็นสาว และก็รู้เรื่องราวทั้งหมด เมื่อนางเอกกลับมาถึงบ้านก็โดนปู่ของตนต่อว่า ก็ต่อว่ากันแบบน่ารักน่ารักด้วยนะจ๊ะ จริงๆแล้วนางเอกนั้นมีฐานะที่ร่ำรวย แต่ก็ปิดบังตัวเองไว้ เพราะไม่อยากให้ปู่นั้นขายขี้หน้ากับตน แต่ปู่ของนางเอกนั้นก็รู้แล้วด้วยว่านางเอกนั้นไปมีความสัมพันธ์กับพระเอก นางเอกก็สารภาพทุกอย่าง และก็โดนปู่ลงโทษให้นั่งคุกเข่าตากแดดอยู่ ทันใดนั้นเองพระเอกก็ได้เดินเข้ามาและก็เอาร่มมากางให้กับนางเอก และภาพก็ตัดไปที่พระเอกได้ยืนคุยกับปู่นางเอกจ้า นางเอกก็พยายามที่จะแอบฟัง แต่ก็ไม่สามารถที่จะได้ยินอะไรเลย และเมื่อทั้งสองคุยกันแล้วก็กลับเข้ามาในบ้าน นางเอกก็ต้องแต่งงานกับพระเอกนะจ๊ะ และวันนั้นทั้งสองก็ได้ไปจดทะเบียนสมรสกัน นางเอกก็ประชดปู่ของตัวเองด้วยนั่นแหละ จดทะเบียนสมรสกันเสร็จแล้วนางเอกก็บอกกับพระเอกว่าไม่ต้องกังวลอะไรเลย จดทะเบียนสมรสเพียงแค่ชั่วคราวเท่านั้นเอง ทันใดนั้นเองเพื่อนสาวของนางเอกก็โทรมาหานางเอก และบอกกับนางเอกว่าชายที่ตนหาให้นางเอกนั้นถูกตีสลบอยู่ในห้องน้ำ และก็ถามว่าคืนนั้นนางเอกนอนกับใครกันแน่ นางเอกก็ตกใจสิจ๊ะ แต่ก็ถามพระเอกว่าพระเอกนั้นเป็นใคร แต่พระเอกกลับตอบไปว่าตนนั้นเป็นสามีของนางเอกตามกฎหมายยังไงล่ะจ๊ะ นางเอกอึ้งแล้วก็พูดอะไรไม่ออก นางเอกก็จะขอให้พระเอกนั้นหย่ากับตน เพราะไม่รู้จักว่าพระเอกนั้นเป็นใครกันแน่ แต่มีหรือพระเอกของเราจะยอมจ้า และนางเอกก็ต้องทำหน้าที่ภรรยาของตนให้ดีเสียด้วย ต่อมาพระเอกก็ได้พานางเอกนั้นกลับมาที่บ้าน ระหว่างนั้นเองแฟนเก่าของนางเอกก็ได้โทรมาหานางเอก และบอกกับนางเอกว่าตนนั้นทำตามคำสั่งของครอบครัว ถ้ากิจการลงตัวเมื่อไหร่ตนจะขอเลิกกับผู้หญิงคนนั้นและก็กลับมาคบนางเอกเหมือนเดิม และก็ให้นางเอกนั้นรอตนหน่อย แต่มีหรือนางเอกของเราจะยอมจ้า เจ็บแล้วจำจ้า และพระเอกก็ได้ยินทุกอย่าง และนางเอกก็ตัดความสัมพันธ์ทุกอย่าง และให้เขานั้นเลิกโทรมาหาตนเสียที เพื่อที่จะเอาใจพระเอกด้วยแหละ และพระเอกกับนางเอกก็มีฉากกระนุงกระนิงกันเล็กน้อย ให้พอชุ่มชื่นหัวใจ แต่ทันใดนั้นเองเพื่อนสาวของนางเอกก็เข้ามาขัดจังหวะเสียก่อน วันต่อมานางเอกก็ได้ไปทำงานที่บริษัทแห่งหนึ่ง เป็นบริษัทที่นางเอกนั้นทำงานอยู่แล้วจ้า และนางเอกเป็นเพียงพนักงานธรรมดาคนหนึ่ง แฟนเก่าของนางเอกกับนางร้ายนั้นก็ขับรถเข้ามาเทียบกับนางเอก และก็แกล้งถามนางเอกจ้า อีนางร้ายก็ประกาศตัวเองอย่างเต็มที่ว่าตนนั้นชนะนางเอกแล้ว เพราะในที่ทำงานนั้นนางเอกกับอีนางร้ายนั้นแข่งขันกันอยู่จ้า แต่นางเอกเราก็ไม่สนใจนะคะ ขึ้นรถของตัวเองแล้วก็กลับบ้านไปเลยจ้า คืนนั้นเองนางเอกก็ต้องการที่จะทำงานโปรเจกต์ใหม่ จึงได้เข้ามายืมคอมของพระเอก พระเอกก็ให้ยืม แต่นางเอกนั้นต้องจ่ายค่าใช้จ่ายในการบริการคอมของตน จนสุดท้ายแล้วก็ทำให้ทั้งสองนั้นมีอะไรกันจ้า นั่นก็คือค่าใช้จ่ายที่นางเอกนั้นใช้บริการคอมของตนนั่นเอง เช้าวันต่อมาพระเอกก็ได้มาส่งนางเอกในที่ทำงาน เพราะนางเอกนั้นจะต้องไปทำงานขายโปรเจกต์ให้กับบริษัทแห่งหนึ่ง ซึ่งบริษัทแห่งนั้นก็บริษัทของพระเอกเองจ้า และนางเอกก็ยังไม่รู้ทีว่าพระเอกเป็นเจ้าของบริษัทแห่งนั้น และนางเอกก็ถูกเชิญให้เข้าพบกับท่านประธานเพื่อที่จะเสนอโปรเจกต์ของตน และก็ทำให้พบกับพระเอก นางเอกก็งงนิดหน่อย และก็ออนพระเอกด้วย ว่าพระเอกนั้นเป็นใครกันแน่ และทั้งสองก็ได้คุยกันและปรับความเข้าใจกัน นางเอกก็เขินวิ่งหนีออกไปเลยจ้า วันต่อมาอีนางร้ายก็ได้มาหาเรื่องนางเอก แต่ก็ไม่สามารถที่จะสู้นางเอกได้เลยจ้า มันก็เลยมาฟ้องแฟนเก่าของนางเอก เพื่อจะให้แฟนเก่าของนางเอกนั้นไปช่วยตน ต่อมาแฟนเก่าของนางเอกก็มาขอร้องให้นางเอก ว่าให้นางเอกทำตัวดีๆกับอีนางร้ายหน่อย เพราะว่ามันต้องใช้ประโยชน์จากผู้หญิงคนนี้อยู่ และทั้งสองนั้นก็ได้แต่งงานกันแล้วด้วย แต่ยังคุยกันยังไม่เข้าใจเท่าไหร่นัก พระเอกก็ได้เข้ามาขัดจังหวะเสียก่อน และนางเอกก็แนะนำพระเอกให้แฟนเก่าของตนได้รู้จัก และบอกว่าพระเอกนั้นคือสามีของตน และตนนั้นได้แต่งงานแล้ว แล้วก็ให้อดีตแฟนเก่านั้นอย่ามายุ่งกับตนอีกเลย พระเอกก็ได้พาตัวนางเอกออกไป นางเอกก็ต้องโดนทำโทษตามเคยค่ะ และนางเอกก็ไม่สามารถที่จะขัดขืนสามีของตนได้เลย ก่อนที่อะไรจะเลยเถิดไปกว่านั้น นางเอกก็ได้บอกกับสามีของตนว่าตนนั้นมีประจำเดือนและปวดท้อง แต่ก็กินยาไปแล้วด้วย พระเอกก็ได้ถามนางเอก จะให้นางเอกนั้นไปรักษา นางเอกก็ปฏิเสธแล้วก็เดินออกไปจ้า สุดท้ายพระเอกก็ได้โทรไปหาลูกน้องของตน และก็ให้ลูกน้องนั้นไปหายาแพทย์แผนจีนมาให้นางเอกกิน เพื่อที่จะให้นางเอกนั้นหายปวดประจำเดือน วันต่อมานางเอกก็ได้นัดกับเพื่อนสาวของตน และนั่งดื่มพูดคุยกันที่ร้านคาเฟ่แห่งหนึ่ง และนางเอกก็ได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับเพื่อนสาวได้ฟัง เพื่อที่จะออกความคิดเห็นกันต่างๆนานา แต่ทันใดนั้นเอง อีตาแฟนเก่าของนางเอกก็ได้เข้ามาหานางเอก และก็โวยวายต่อว่านางเอกว่านางเอกนั้นแต่งงานแล้วเหรอ ทำไมถึงไม่รอตน แต่ก็ดูเหมือนว่านางเอกกับเพื่อนสาวนั้นจะต่อว่ามันจนหน้าหงายไปเลยจ้า มันยังไม่สำนึกตัวเองนะจ๊ะ โทษนางเอกและต่อว่านางเอกอีกว่าไม่รอมัน โดยที่มันนั้นไม่รู้ความผิดของตัวเองเลย และนางเอกก็ได้ให้เจ้าของร้านนั้นน่ะมาเอาตัวมันออกไป แน่นอนมันยิ่งเพิ่มความโมโหให้กับอีตาแฟนเก่าของนางเอกเป็นอย่างมาก และมันก็ออกไป แต่ในสมองของมันกลับวางแผนอะไรบางอย่าง และนางเอกก็ได้เล่าว่าทำไมตนนั้นถึงได้พบกับแฟนคนนี้ เมื่อตอนนางเอกนั้นเด็กๆ นางเอกนั้นเกือบโดนคนร้ายจับตัวไป แต่ก็มีเด็กผู้ชายคนนึงได้เข้ามาช่วยตนไว้ และก็ทำให้นางเอกนั้นเข้าใจผิดคิดว่าแฟนคนนี้เป็นคนช่วยตนไว้ แต่เพื่อนสาวของนางเอกก็บอกกับนางเอกว่า เด็กผู้ชายคนนั้นดูเป็นคนดี แต่กับอีตาแฟนเก่าของนางเอกนั้นดูเป็นคนเลวเสียยิ่งกว่าอะไรดี แต่ทั้งสองก็ได้ลงความคิดเห็นกันว่าจะตามหาความจริง ว่าอดีตแฟนเก่าของนางเอกนั้นคือตัวปลอมแน่ๆ ต่อมานางเอกกับพระเอกก็ได้บินไปทำธุระที่แอฟริกา ระหว่างรอเวลาทั้งสองคนก็ดื่มกาแฟกันแล้วก็นั่งคุยกันกระหนุงกระหนิงตามภาษา เขินบ้างอะไรบ้างตามอาการ ต่อมานักธุรกิจคู่ค้าทั้งสองคนก็ได้เข้ามาคุยกับนางเอกและพระเอก และเหมือนกับว่าการคุยงานครั้งนี้ของนางเอกนั้นจะลุล่วงไปได้ด้วยดี พระเอกก็ยิ้มภูมิใจในตัวภรรยาของตนเป็นอย่างมาก และในที่สุดทั้งสองก็ได้กลับมาที่ห้องพักของตน เพื่อที่จะพักผ่อนเสียทีหลังจากที่เหนื่อยมาทั้งวันแล้ว นางเอกของเราก็ทำเป็นเล่นตัวห่วงตัวอยู่นั่นแหละ พระเอกของเราก็ขี้อ่อยเสียเหลือเกิน แต่ก็มีคนมาเคาะประตูขัดจังหวะเสียก่อน นางเอกก็วิ่งไปหลบสิจ๊ะ ส่วนพระเอกก็ออกไปคุยธุระและก็ได้เข้ามาในห้อง และก็แกล้งล็อกประตูหลอกผีนางเอกจ้า น่ารักกระหนุงกระหนิงตามประสาสามีภรรยา และภาพก็ตัดมาที่เพื่อนสาวของนางเอกกับอีตาแฟนเก่าของนางเอกนั้นกำลังนั่งคุยกัน เพราะเพื่อนสาวของนางเอกนั้นมาตามหาความจริงให้กับนางเอก ว่าแฟนเก่าของนางเอกนั้นใช่เด็กที่เคยช่วยนางเอกไว้หรือเปล่า และแน่นอนไม่ใช่จ้า และก็ได้โทรมาขัดจังหวะนางเอกอีกด้วย ที่ตอนนี้พระเอกกับนางเอกนั้นกำลังจูจีกัน และก็ทำให้นางเอกได้รู้ความจริงว่า แฟนเก่าของตนนั้นเป็นเพียงแค่คนหลอกลวง ไม่ใช่คนที่นางเอกตามหาแต่อย่างใด และนางเอกก็ปล่อยให้พระเอกรอ พระเอกก็เลยลงโทษนางเอก จูบนางเอกไปหนึ่งทีเลยจ้า หนึ่งเดือนต่อมานางเอกกับพระเอกก็ทำธุระเสร็จเรียบร้อย ก็ได้บินกลับมาที่บ้านของตน และเพื่อนสาวของนางเอกนั้นก็มารอรับนางเอกที่บ้าน ต่อมานางเอกกับพระเอกก็ได้ไปหาพี่ชายกับปู่ของนางเอกที่บริษัท ทั้งสองนั้นก็ได้พูดคุยกัน นางเอกก็แนะนำพี่ชายให้กับพระเอกได้รู้จัก แต่พี่รู้เรื่องราวของนางเอกจากปู่แล้ว และนางเอกก็ทิ้งให้พี่ชายกับพระเอกนั้นได้คุยกันตามลำพัง ส่วนตัวเองนั้นก็เข้าไปหาปู่ในบริษัท แต่เหมือนกับว่าการคุยในครั้งนี้พระเอกกับพี่ชายนั้นจะไม่ค่อยดีนัก เพราะพี่ชายของนางเอกคิดว่าพระเอกนั้นจะมาหลอกลวงนางเอกจ้า และทั้งหมดก็ได้เข้ามาพบปู่ของนางเอก พระเอกก็นำของมาฝากปู่ของนางเอกจ้า แต่เหมือนว่าพี่ชายของนางเอกนั้นไม่พอใจแล้วก็เดินหนีออกไป นางเอกก็วิ่งตามพี่ชายของตนไปเลยจ้า และก็ปล่อยให้พระเอกกับปู่ของนางเอกนั้นคุยกันตามลำพัง นางเอกที่แอบฟังอยู่ก็ดีใจเป็นอย่างมาก เพราะพระเอกกับปู่นั้นคุยเรื่องของตน ต่อมานางเอกกับพระเอกก็จะกลับบ้านของตน แล้วก็กอดกันกลับบ้านกระหนุงกระหนิงกันไปเลยจ้า เช้าวันต่อมานางเอกก็ได้มาที่บริษัทของตน และก็ได้นำของฝากมากมายมาให้กับเพื่อนร่วมงาน แถมงานยังลุล่วงไปได้ด้วยดี ทุกคนต่างดีใจเป็นอย่างมาก เพราะเป็นโปรเจกต์ใหญ่และสำคัญที่สุด แต่ทันใดนั้นเองอีนางร้ายก็เข้ามาขัดจังหวะหอบดอกไม้ช่อโตมาอวดนางเอกจ้า แต่เหมือนว่าเพื่อนในที่ทำงานนั้นไม่ค่อยชอบนางเสียเท่าไหร่ เพราะนางนั้นแย่งแฟนของนางเอกไป ทุกคนก็รู้ดีและก็ต่อว่านาง ที่นางนั้นมากระแสนางเอก และก็มาอวดแฟนต่อหน้านางเอกให้นางเอกนั้นอิจฉาตนเล่นๆ แต่ทันใดนั้นเองก็มีคนเอาดอกไม้มาให้นางเอก แถมเยอะเสียด้วยช่อโตกว่าอีนางร้ายเสียอีก และนั่นก็คือสามีของนางเอกนั่นเองที่เอาดอกไม้มาให้ภรรยาของตน ทุกคนที่ได้รับรู้ก็ต่างพากันอิจฉานางเอกเป็นอย่างมาก ส่วนอีนางร้ายน่ะเหรออิจฉามากกว่าเพื่อนเลยจ้า อีนางร้ายก็ส่งข้อความไปฟ้องแฟนหนุ่มของตนเองในทันที ระหว่างที่นางเอกกับพระเอกนั้นประชุมอยู่ พระเอกก็เล่นแต่โทรศัพท์โดยไม่สนใจการประชุมเลย เพราะตอนนี้พระเอกนั้นกำลังคุยแชทกับนางเอกอยู่จ้า แถมยังส่งข้อความเสียงหากันอีกด้วย คุยกันหวานฉ่ำไม่สนใจใครทั้งสิ้น พระเอกที่กำลังประชุมอยู่ก็ทำให้ทุกคนได้รับรู้ว่า เจ้านายของตนนั้นมีภรรยาแล้วจ้า ทุกคนต่างก็อิจฉาว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใครกันนะ อยากรู้จักเสียแล้วสิ และเรื่องก็จบแต่เพียงเท่านี้จ้า